สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ อ้าวแอมมองหาย โอ้โหสองพันสวัสดีครับทุกคน คือทุกคนวันนี้อาจจะเจอหน้าผมไปแล้วนะครับ แอมมอนไปไหนอ่ะ เชิญขึ้นไลฟ์ด้วย มีใครอยากขึ้นไลฟ์ไหมเพื่อนเพื่อน คือไม่มีเพื่อนคนไหนเราอยากขึ้นไลฟ์เราเลยมอน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่คือวันนี้คือวันเนี้ยตั้งใจจะมาเปิดถุงแบบสักกี่ถุงแบบสัก ห้าถุงหกถุง หรือไม่สักสิบถุงอะไรเงี้ย เนี่ย
โอ้
คือ
เชื่อว่า
จริง
ว่า
คือคือคืนนี้มันยังไงก็แกะไม่หมดอ่ะ
พี่ก็แกะไม่หมด
เดี๋ยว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 เริ่มกับถุงแรกก่อน
เอ้ยเอ้ย ไม่มีนี้อ่ะ เปิดเลยแล้วกัน
อันนี้ ถุงนี้อึ๊บ มีดอกทานตะวันด้วย อันนี้ไม่รู้มาจากกับถุงหรือเปล่านะ หรือว่ามันรวมมาแล้วก็ไม่รู้อะ ไปวางบนโต๊ะอึ๊บ
โอ้
แล้วก็โอ้โห อ๋อ Inter fan um to progress come to China come to Beijing Chinese Mama Let's go โอ้ thank you ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง กันนะครับ คือ โอ้โห คือผมอาจจะอ่าน ผมต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะอ่านการ์ดไม่ครบทุกใบนะ คือการ์ดมันเยอะมาก คือผมไม่สามารถอ่านไหวจริงๆ คืออาจจะอ่านแบบอาจจะหาเวลาว่างมาอ่านครับ แต่ว่า แต่ว่าตอน ตอนถ้าตอนไลฟ์ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้อ่านครับ เพราะว่า เราจะเปิดของกันนะครับ ถ้าเราอ่านเราก็จะไม่ได้เปิดของนะครับทุกคน
โอ้
นี่อ่ะกล่องแรก
อะ
เป็นกล่องของขวัญ นี่คืออะไรอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราแกะกล่องนี้ก่อนนะ
Let's go
คือของวันนี้คือเยอะมากคือ คือถ้าถ้าไม่ได้แกะของใครผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมจะพยายามไล่แกะ ในคืนนี้นะครับ อาจจะไม่ได้แกะในไลฟ์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามให้ทุกคนเห็นของที่ผมแกะนะครับ
เฮ้ย มันมีกลิ่นด้วยเหรอ
อะอะไรมีกลิ่นวะ
อันเนี้ย
อะไรล่ะ กลิ่นอะไรกลิ่นใหม่อ่ะ
ไม่
ต้องแกะไงฉีกกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉีกกันแล้วกัน
นี่คืออะไรอะเลโก้เหรอ
คือเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไร
เลโก้ น่าจะต่อไม่น่าเสร็จแต่ว่า เดี๋ยวต่อละกัน
บอกเลยคืนนี้ห้องเละแน่
โอ้า
ปึ๊บ
อันนี้อ่ะ
โดนดักโอ้โห ตัวใหญ่อะมอน
พี่จะบอกว่าที่
นี่ทำไม
อันเนี้ย
โอ้ โอ้ย คือไม่ไม่มีคัตเตอร์อะ
อันนี้มัน อันนี้คือมันต้องแกะยังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิมอน แต่ที่รู้ว่ามัน ไอ้คือ ชึบ คือไม่ต้องกลัวปากกาพังนะเพราะว่าบ้านผมขายเครื่องเขียนครับ อ๋อเป็นเสื้อ ใช่ไหม ว้าว เอากล่องมาให้ตัวโต๊ะกันแล้วกัน ชึบ มามามาเรามาดูเสื้อกันนะครับ
แป๊บเดียวก็จะไม่มี Love Sick สองพันยี่สิบสี่แล้วสินะ
ใช่คืนนี้คือทุกคน อี พี สุดท้ายผมบอกเลยทุกคนต้องดูจริงๆ อี พี นี้จะเป็นทุกคน อี พี ที่สะใจมากๆนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นเสื้อของอู้โอ้ สวย นะสวยมาก คืออันนี้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คือแบบ สวยมาก
โอ้ my god
จะเป็นผมรู้สึกเหมือนเป็นแบรนด์เกาหลีนะ ผมว่าไว้ข้างหลังก่อนนะ ตอนนี้คือผมว่าบนพื้นไม่ได้เพราะว่าสภาพพื้นผมเป็นอย่างนี้ทุกคน
อ๋อ
สภาพพื้นในห้องคือผมเดินไม่ได้แล้ว คือผมต้องขึ้นเตียงแล้วก็กระโดดข้ามเอานะครับ นี่อันนี้คือของของของโปเกตไม่มีชื่อของเจ้าของอ่ะ อันนี้ไม่มีการ์ดอ่ะ อ๋อมี no
เออ
อืมอันนี้เป็นการ์ดของใครไม่รู้ครับ
อันนี้อันนี้ คือมันควรต้องแกะไหมอ่ะ
แกะก็ได้ม่อนเนี่ย จะอ่านการ์ดให้ฟัง
โอ้ my god
โน่ในเวอร์ชันนี้เก่งไม่แพ้โน่เวอร์ชันเก่าเลยนะขอบคุณโปเกตที่มาเป็นโน่ขอบคุณโน่ที่ทำให้ เราได้รู้จักกับโปเกตอุ้ย
อ๋อ
นี่ซึ้งมากครับผมอาจจะไม่รู้ดิผมอาจผมไม่รู้ผมดีเท่าเวอร์ชันเก่าหรือเปล่าแต่ ผมว่าผมทำไม่ได้เต็มที่ที่สุดแล้วครับ มาเราจะ
ทำให้เต็มที่ที่สุด
อันนี้ก็คือ ตุ๊กตาหมา ไปน่ารัก
โปเลย
น่ารักมาก ผมวางบนโต๊ะ
เหมือนโปเกสเลย
คือโต๊ะผมวางไม่ได้แล้วของคือคือผมไม่ได้เคลียร์โต๊ะตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเทอมเทอมหนึ่งอะจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เคลียร์โต๊ะเลย
เฮ้ย อ๋อมันเป็นแบบแม่เหล็กจุบๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้อะ รับเอาตั้งเลยอะ
เอามันแปะที่หัวเหรอ แปะที่หัวเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้
คือเอาจริงๆนะคือมันคือผมพูดจริงว่าเมื่อวานผมได้ผมผมได้ สิ่งนี้มาเยอะมากคือเหมือนรู้ว่าพ่อผมชื่ออะไรแล้วก็ซื้อมาให้เต็มเลยนะครับ วางไว้ก่อน
โอ นี่มีนี่ด้วยอ่ะ
ฮะ เฮ้ยมอน
อะไรอ่ะ เอ้ย
แป๊บนึง มีปุนด้วย
จริงเหรอ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วตัวนี้ใครอ่ะ
พี่เอง
เอิญ ไม่อ๋อนี่พี่กิต ปุนเนอร์เอิญ
อะไรนะ <laughs> มีคนบอกว่า ปักตะกร้าเลย ไม่ได้ครับไม่ได้
มอนแป๊บนึงแป๊บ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 
โอ้ เอ้ย
มอนแป๊บ
อันนี้มันชื่อโปปะ
ภูภู
อ๋อ
เออโปโพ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 
โป
โอ้ มึงนะเดี๋ยวแกะออกมาเรื่อยๆ
ตอนดึกๆมันจะลุกมาเดินไหมอะ
อันนั้นไม่ใช่มันอันนั้นสตอรี่มอนอันนี้เทเลทับบี้
มีการ์ดไหมมีการ์ด
ผมก็มีการ์ดเหมือนกันเขียนว่าโปเกต
โอ้
คือเอาจริงผมไม่เคยทิ้งกล่องสักอันเลยนะ
ครับ
การ์ดไหมอ่ะ อะไรมีอันนี้อันนี้คือการ์ดปะ โอ้ยมีการ์ดด้วย อันนี้ แต่การ์ดเป็นรูปหน้าแอลมอนอ่ะคือ
อะ
เขาให้มาผิดตัวหรือเปล่า
ไม่เขาให้เราคู่กันหรือเปล่า
อ๋อ เขาบอกว่า ของขวัญ อะไรเนี่ยของจงให้โน่ขอบคุณโปเกตอ๋อเหมือนแบบเราให้กัน
นี่ อันเนี้ยมันคืออะไร เฮ้ยถือคู่กัน
นี่น่ารักมาก
โปเกต
เฮ้ยแป๊บนึงนะประเด็นเสื้อสีเข้าเข้าธีมอ่ะ โคตรน่ารัก โคตรชอบตัวเนี้ย คือผมเคยผมเคยผมเคยเดินเจอที่สยามเซ็นเตอร์นะผมก็แบบเกือบจะซื้อแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อ ขอบคุณนะครับที่ซื้อมาให้
ขอบคุณครับ ตอนดึกๆมันจะไม่เดิน ลุกเดินเองใช่ไหม
มันจะไม่เดินมาเพ่นพ่าน มากวนใจเราใช่ไหม
อย่าเดินนะตอนดึกๆอ่ะใช่ไหม
คือผมตอนนี้คือผมเลือกกล่องไม่ถูกคือมันเยอะมากพี่คือ คือผมเปิดทั้งคืนก็ไม่หมดเนี่ยผมพูดจริงๆอ่ะมีอันนี้อีกถุงพารากอน มีการ์ดด้วยอ้าวไม่ใช่การ์ดนี่นะ ผมจะเปิดอันนี้นะชึบ แกะไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย
คือวันนี้ผม
มีคนบอกว่ามีใครอยู่ด้านหลัง
สวยแล้ว เอ่อน้องผมเองครับ ชื่อ ชื่อน้องเกล
เพื่อนผมเองครับชื่อไอ้ไอ้ ไอ้บวก
ฮะ
เอ้ยไอ้อะไรวะที่เพื่อนพี่กิตอะ
ปื๊ดปื๊ดไม่ใช่ปื๊ดไม่ใช่ปื๊ด ชื่ออะไรวะ
คือ
ชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อวานอะที่เจอเออ
แกะไม่ได้ อ่ะ มันแกะไม่
นี่ข้างนี้คืออะไรอ่ะ
ได้
มีอันนี้ด้วยมีการ์ดด้วย
คริสต์มาสมากมีคนบอกอ่ะ เพราะว่า
มีการ์ด
ของพี่สีแดงของโปสีฟ้าเอ้ยของ
จริง
ตาบอดสีฟ้า ของโปสี เขียว
อุ้ยเป็นเหมือน นำโชคอะไรสักอย่าง
ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยไง ปุ้ยอ่ะ
โป๊ยโป๊ยคือใครวะ
ไอ้ปุ้ยไงเพื่อนกิจไง
อ๋อเพื่อนหมอเพื่อนไม่กินเหรอ
ใช่
โป๊ยเหรอเขาชื่อโป๊ย
ปุ้ยอ่ะปุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เป็นสมุดหนัง ขอบคุณนะครับอุ้ยอุ้ย กลิ่นกลิ่นหอม
ก็บอกว่า
กลิ่นแบบกลิ่นหอมอ่ะ
ตุ๊กตา
กลิ่นกลิ่นหอม
เต็มบ้าน
เอาจริงผมผมเป็นโรคชอบดมกลิ่นหนังมากเลยนะ
ผมก็ชอบดม
โอ๊ย มา เราจะมา คือคือตอนนี้คือมันเยอะมากอ่ะ คือผมเลือกไม่ถูกเลยว่าผมจะเอาอันไหนดี
ใช่แล้ว
มีอันไหนที่แบบ เฮ้ยมันมันห้าทุ่มเจ็ดแล้วม่อนคือ Love Sick จะมาแล้วคือคือผมจะเปิดผมจะเปิดแค่สองถุงนะแล้วผมจะผมจะให้ทุกคนไปดู
จริงเหรอ
Love Sick แล้ว
ผมอยากแกะอันเนี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรอ่ะคือแบบมันดูเป็น ทำไมมันเป็น
ผมเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้ขนครับ พูดเลยพูดเลยนี่ผมผม พี่ดิวเขาชอบบอกว่า มีขนบนหัว อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ทำไมหมวกคุ้นๆอ่ะ เหมือนม่อน
คุณเหมือนกัน พี่ ไม่รู้อ่ะ
นี่หมวกสวยขอบคุณครับ
ซีรีส์มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ
จากคุณซาร่า
ห้าทุ่มสิบห้าค่อยลงดีกว่า นี่แกะได้แล้ว
อุ้ยมีกล่องอีกกล่องหนึ่งในข้างในด้วย Blue Elephant ช้างสีฟ้า เป็นแว่น เฮ้ยผมจะลอง
อ๋อ
เฮ้ย ทุกคนใช่ไหมว่าผมกำลังหาซื้อแว่นอยู่
เฮ้ย พี่มีเหมือนกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้นี่ถูกใจมาก อันนี้อันนี้อันนี้ถูกใจมาก
เฮ้ย
เพียงแวบเดียวที่ได้เจอ
มันทำให้รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร ใจฉันอยากจะได้เธอ
อุ้ย ครับ
มันเก็บไปคิดไปฝันไปเพ้อไปอย่างไกล
ผมบอกเลยอันนี้ โอ้อันนี้อันนี้สวยมาก คือแว่นผมถูกใจมากทุกคน
อะไรอะ
แว่นเหมือนโตโต้เลยเพราะ แต่น้องน่ารักกว่าผมครับ บอกเลยโตโต้เป็นเด็กที่ ที่แบบจริงๆโตโต้เป็นเด็กที่น่ารักมากกว่านี้ ไม่ใช่วันนี้โตโต้น่ารักทุกวัน
ใช่ มันน่าเอ็นดูอ่ะเป็นน้องที่น่าเอ็นดู
แกะ การ์ดแป๊บปึ๊บ
อ๋อมัน
น้อง น้องเกต
มันคือบาลูลูอ่ะ บาบา บาลูลู
ฮะคืออะไรอ่ะถังป๊อปคอร์นอ่ะ
ไม่
มันถังป๊อปคอร์นเลย
ไม่น่าปะ พี่ว่าจะแปลก
อุ้ยผมตกใจผมนึกว่าผมได้หมวกซ้ำ
ไปดูซีรีส์เร็วเขาบอกอ่ะ
ใช่เอ้ย เออว่ามาแล้วแต่ผม นี่ อุ้ย น่ารักมากเปิดหมวกได้แน่นอนเอาไม่ได้ อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก เฮ้ยมีกลิ่นหอมแล้ว ทุกคนคือ
ทำไมชอบดมอ่ะ
คือผมให้เลือกว่า เราจะดู Love Sick หรือเราจะแกะกล่องกัน
ใช่แล้ว
เฮ้ย ผมรู้แล้วไม่ต้องย้ำแมนยูอ่ะ แต่เศร้าเศร้าอ่ะ
ทำไมแมนยูเมื่อคืนคุณ แพ้เหรอ
ตอนนี้เนี่ย ตอนตอนนี้เนี่ย
แพ้เท่าไหร่อ่ะ
แข่งกับบอล ไม่ดูเท่าไหร่แล้วไม่ได้ดูเลย ไม่เด้ง
เท่าไหร่แพ้เท่าไหร่
น่าจะเออแพ้แล้วอ่ะน่าจะแพ้แล้วก็สามศูนย์หรอ
วายวายวายว ายวายวาย
แป๊บนะทุกคนผมไปเอา iPad อุ้ยพี่พีทสวัสดีครับ
วายวาย
มันหรือเราจะให้คนโอ๊ย หรือเราจะให้เราหรือเราจะไปดู เราจะไปดู
แล้วจะไปดูเหรอ
Love Sick กันไหม
ดู Love Sick เหรอ
เอาไหม งั้น คือ
ไป
คือพวกผมสองคนก็ จะไปได้ไหม
อย่าพึ่งก็ได้พี่ว่าพี่ว่าไลฟ์วันนี้คนดูยังไม่ได้อะไรนอกจากได้เห็นเราแก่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 
ได้ จริง งั้นเดี๋ยวผมจะมา spoil หน่อยแล้วกันว่า อี พี นี้ทุกคนจะสะใจมากเลยนะครับ ใครไป
อะไร
แต่ภาวะอะไรก็อย่าเพิ่ง ใครไปบอกของเมื่อวานก็อย่าเพิ่ง spoil คนอื่นกันนะครับไอ้ตุ้ย อย่าเพิ่ง spoil คนอื่นกันนะครับ
อย่าเพิ่ง spoil คนอื่น ละกัน แต่จะบอกว่า ถ้าเกิดว่าซีรีส์จบแล้วอ่ะอยากให้ อืม ไม่รู้สิ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ต่ำอะตอนเนี้ย
อ้าว
เฮ้ย ลืมไปมันดูใน iPad ไม่ได้อะ iPad เป็นอะไรไม่รู้อะ
ทำไมอ่ะ ดู Love Sick อะนะ
เออ
เขาบอกว่าซีรีส์ยังไม่มาครับ
ทุกคนคือถ้าผมดูผมต้องดูโทรศัพท์ถ้าผมไลฟ์ด้วยโทรศัพท์ เซ็ง คือ
อ๋อมัน
เราจะผมคือผมอยากบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็น อี พี ที่พวกผม ผมว่าผมชอบที่สุดแล้ว ตั้งแต่เปิดมา ผมชอบผมชอบ อี พี นี้มาก
ใช่
ทั้งที่ผมยังไม่แต่ผมรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ รู้ว่า มันมันอะ อี พี นะ
อี พี สนุก อี พี นี้สนุก
ใช่ สุดๆบอกเลยว่าครบเครื่องอะ อี พี นี้
จริง
เพราะว่าแบบ
งั้น
อีกสองนาทีละกัน
อีกสองนาทีแล้วกัน
อ่าไป
ห้าทุ่มสิบห้าไป ห้าทุ่มสิบห้าแต่พวกผมจะไปกันแล้วนะครับ ก็ จะถามอะไรมาถามเลยมา
มา
ทุกคนอยากถามอะไร ทุกคนถามผมได้เลยเดี๋ยวผมตอบทุกปัญหา
ตอบทุกปัญหา
ทุกปัญหาจะมีซานต้าคอยไปด้วยกันแค่กับเอวฉัน
จริงหรือเปล่า
คบเครื่องแล้วเมื่อไหร่จะคบกันอืม
ฮะ คบกันแล้วนี่
ใช่ในเรื่องก็คบกันแล้วนะครับทุกคน รอมาทิ้งทิ้งรอดูเที่ยงคืนครับอ๋อดูในไอซีอีใช่ไหมครับอืม จริงๆผมก็ ผมผมก็เอาจริงผมก็ชอบเวอร์ชัน uncut นะ อืมผม ผมชอบเวอร์ชัน uncut มากกว่าเหมือนกัน แต่ก็อยากดูช่องข่าวดูเพราะว่าอยาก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 รีบดูผมขี้เกียจรอ
uncut มันเที่ยงคืนนู่นอะ
อ่าแมนยูแพ้แล้วโปอ๋อผมทราบแล้วครับเออ เออ
แมนยูแพ้เหรอ
คือแค่แค่ไม่บอกผมก็รู้แล้วว่ามัน ผมเข้าใจครับว่าทีมผมมันกาก แต่ก็ผมก็เต็มใจเชียร์นะครับ ลูกชิ้นของฉัน
สู้ๆแล้วกัน
Happy
แมนยู
Christmas อ่า you too มีภาคสองไหมโปเกตภาคสองถึง Love Sick เหรอครับ Love Sick อ่าตอนนี้ เอาจริงๆผมอยากให้มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ ตอนนี้คือเรายังบอกไม่ได้เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า แต่ว่า
แต่ก็อยากให้มี
อืม แต่ว่าผมอยากให้มี เพราะว่าทุกคนก็อยากให้มีแหละ เพราะวันนี้เพราะวันนี้ที่ผมไปงานทุกคนก็ถามผมว่าจะมีซีซั่นสองไหม
ได้